ข้าวรวงใหญ่ ดูครับพี่น้องครับ โอ้โห รวง
ชาวนาสุโขทัยพบวิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง หญ้าวัชพืชหายเกลี้ยงจากทุ่งนา
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร วันนี้พามาดูแปลงนา ที่ตำบลวังไม้ขอนอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ ดูครับ แปลงนานี้ใช้ ใบหยก ของเราหว่านครับ โอ้ยดูรวงครับพี่น้องครับ โอ้ สมบูรณ์มากเลยครับข้าว ดูครับพี่น้องครับ โอ้ ออกหมดแล้วครับตอนนี้ นี่ครับดูรวงครับพี่น้อง สวยงามมากครับ หญ้าไม่มีแมลงก็ไม่กวน โอ้ ดูครับ สวยงามจริงๆ นี่ครับ ใช้ใบหยกของเราหว่านไป แค่หนึ่งครั้งเองนะครับ แปลงนี้ โอ้งามมากเลย ครับ นี่ครับ เขียวธรรมชาติเขียวไม่ล่อแมลงครับ ดูครับพี่น้องครับ สมบูรณ์มากครับ รวงสุดยอดจริงๆ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ